สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ
ใช่
วันนี้พามาดูเคสแก้จมูกโอเพ่นซี่โครงนะคะ ครบ 3 เดือนแล้ว โอ้โห ทรงยาวจริงๆนะคะ คุณหมองัดมาได้แบบ
งานสุดเลย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูปัญหานิดนึงนะคะ ก่อนที่จะแก้นะคะ อันนี้คุณพี่ทำมากี่ครั้งแล้วคะ
ครั้งนี้ครั้งที่สามค่ะ
ครั้งที่3เนาะ ก่อนหน้านี้ก็คือคุณพี่ทำแบบปิดมาเนาะ
ค่ะ
ประมาณ2ครั้งไหมคะ2ครั้งเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็เคยตัดปีกมาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงอยากแก้คะคุณพี่
ปีกจมูกสองข้างไม่เท่ากันนะคะก็เลยอยากจะแก้
นะคะ นี่นะคะ แต่แอดมินให้ดูหน้าตรงนะคะ ครบ3เดือนแล้วทรงสวยมากๆเลยเนาะ นี่นะคะ ปัญหาก่อนแก้นะคะ ก็คือปีกมันดูห้อยมาข้างล่างครึ่งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ข้างหนึ่งนะคะ ข้างซ้ายมือนะคะ นี่ แล้วรู้จักธีรธรคลินิกได้ยังไงคะคุณพี่
ก็รู้จักใน Facebook อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็มัน แล้วก็พี่ก็ได้ search หานะคะว่าตาม
ค่ะ
Facebook Google อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอทำจมูกแล้วก็ศึกษามาหลายที่เหมือนกันดูมาหลายที่เหมือนกันแต่ก็สุดท้ายก็มาจบที่คุณหมอกันค่ะ
นี่นะคะ
ค่ะ
ตอน consult ย้อนไปถามนิดนึงค่ะ ตอน consult กับคุณหมอ คุณหมอให้คำแนะนำเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คุณหมอก็จะดูว่าปัญหาของเราคืออะไร แล้วก็ วิธีการ แก้ไขอะนะคะว่าตอนแรกอยากจะใช้แค่กระดูกหลังหูอะค่ะแต่คุณหมอก็แนะนำว่าถ้ากระดูกหลังหูอะมันจะ
ค่ะ
ไม่เหมือนกับ
คือแก้ไขปัญหาได้ไม่แบบ
เออไม
ไม่ตร่งจุดเนาะยังแบบว่ายังไม่เต็มที่นะคะ
ใช่ ใช่ใช่ต้องใช้กระดูกซี่โครงค่ะ
นี่นะคะ จมูกดูดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ด้านข้างทรงจมูกก็สวย slope ปลายพุ่งนะคะ อันนี้คุณพี่เลือกทรงใครไปคะ ได้จำได้ไหมคะ
อายุน้อยร้อยล้านละค่ะ
นี่นะคะ slope ปลายพุ่งนิดๆนะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณพี่มีปัญหาแบบจมูกสั้นเนาะทำแบบซิลิโคนมาแล้ว
อือฮึใช่อ่า
แล้วก็แบบดูเชิดนะคะ
ใช่ใช่
ในทางโหงวเฮ้งก็คือแบบมันไม่ค่อยรับทรัพย์เนาะ นี่นะคะ คุณหมอกันก็คืองัดทรงจมูกได้แบบ ยาวขึ้นรับกับใบหน้านะคะ ตั้งแต่หน้าผาก ปากแล้วก็คางนะคะ รับกันมากๆเลย ฝีมือคุณหมอกันเป็นยังไงบ้างคะคุณพี่
คุณหมอตอนทำไปอะนะคะก็คือ
ค่ะ
ไม่ช้ำก็คือแบบว่าปกติทำที่อื่นอะหลังทำอะก็คือแบบรอบตาอะไรเนี่ยมันก็จะค้ำม่วงไปหมดเลยแต่นี่ไม่มีเลยค่ะก็เรียกว่าเบาฝีมือดีค่ะ
ค่ะ แล้ว3 เดือนแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณพี่ตอนนี้
3 เดือนแล้วเป็นไงก็มีแต่คนทักว่าหน้าเปลี่ยนไปเลย <laughs> แบบ
เปลี่ยนจริงๆค่ะคุณพี่
แบบฝรั่ง
แล้วหน้าเด็กลงด้วยเนาะ ลงไป10 ปีเลยนะคะ อันนี้นะคะก่อนที่จะแก้นะคะ มีปัญหาแบบปีกห้อยมาด้านซ้ายมือนะคะ ของคุณลูกค้านะคะ และนี่นะคะ คุณหมอกันแก้ไขมาครบ3 เดือนแล้ว ดีขึ้นนะคะ กว่าเดิมแล้วก็หน้าเด็กลงมากๆเลยเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะสำหรับคนที่แบบว่าสนใจนะคะ อยากเสริมจมูกหรืออยากแก้จมูกทำไมต้องเลือกธีรทรคลินิกคะ
เออ คุณหมอให้คำปรึกษาดี แล้วก็ดูแลเวลา follow up อะไรคุณหมอก็ ดูแลดีอะค่ะ แล้วก็ฝีมือดี ทำแล้วไม่ผิดหวังค่ะ
นี่นะคะ confirm จากพี่ศศินะคะว่าทำแล้วไม่ผิดหวังนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเสริมจมูกอยากแก้จมูกนะคะ
ค่ะ
แนะนำเข้ามาปรึกษากับคุณหมอก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ศศิมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ